ค่ะวันนี้ fitting พร้อมแค่ไหนแล้วคะเนี่ยวันนี้
ก็วันนี้มา fitting นะคะ ก็อาทิตย์หน้าเตรียมตัวละ เราจะเริ่มละ เปิดจริง ๆ จังๆแล้วค่ะ พี่เจตคนกลาง เป็นไงบ้างคะพร้อมกันไหมเอ่ย
พร้อมครับ
เอ่อพร้อมกันแล้วค่ะ
อันนี้มีปรับลุคน้องๆยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีการปรับให้โตขึ้น แล้วก็จริง ๆ แล้วมีการปรับเปลี่ยนบทด้วย เพราะว่าเนื่องจากที่อานนท์เนี่ยได้ on ไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้พี่เจตก็มีการปรับเปลี่ยนบทที่เรื่องราวหลังจากที่อานนท์เกิดขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าจะมีแบบคนไม่งงใช่ไหมคะที่มันจะแบบเอ้ยพอมันสลับกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีเล่าเรื่องให้ฟังเลยว่าใครเป็นยังไงทำอะไรก่อนใน อี พี แรกค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทั้ง อี พี นะ ก็จะเป็นแบบว่า recap เร็วๆ ให้ให้ทุกคนที่ยังไม่เคยดูในเรื่องของอานนท์หรือว่าแฟนๆ ที่ยังไม่ได้อ่านนิยายเนี่ยเข้าใจเรื่องด้วยค่ะ
และอย่างในตัวของน้องๆเองอะค่ะ อันนี้มีบทนักมีน้องใหม่เข้ามาด้วยจาก
ใช่ค่ะ
อานนท์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะบท
อ่าก็มีน้องเลโอไต่เป็นไงบ้างคะ มาเสริมทัพมาเสริมทัพ
ครับผมก็สำหรับโอรับบทเป็นตรงครับผม ก็รอบนี้ก็มาเป็นเด็กฝึกงาน character อาจจะดูโตขึ้น
ครับ ส่วนไต่ก็จะรับบทเป็นกัสครับผมเป็นเด็กฝึกงานของพี่เอื้อครับ
ค่ะ
และอย่างคนอื่นนะคะเนี่ยอย่างวันนี้มาใช่ไหมคะเห็นรูปหลายคนบางคนหล่อขึ้นค่ะพี่ชีวินยังไงคะเนี่ย
ใครครับ ใคร
ใครคะ
ใครครับ ใครครับ
ทุกคนครับ
ทุกคนทุกคนหล่อขึ้น เพราะว่าถูกปรับลุคให้โตขึ้นจากตอนอย่างอย่าเล่นกับอานนท์อะไรเงี้ยเนาะก็จะมีความแบบว่าเด็กน่ารักใสๆแต่เรื่องนี้ก็จะมีความโตขึ้นแต่เรื่องราวสนุกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอ่ะ
action ใช่ไหม
ไม่ใช่ ขอแก้ข่าวขอแก้ข่าวคือฟังคลิปคลิปหนึ่งที่ยิมบอกว่าเรื่องพี่เจตคนกลางเนี่ยจะ action มากขึ้นแล้วยิมบอกว่าฟิตร่างกายหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นหนังบู๊หรือเปล่าไม่ใช่ แต่ก็จะทำให้ตัวละครเหนื่อยขึ้นมีอะไรทำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมต้องไปฟิตร่างกายด้วยคะมันเหตุการณ์มันอยู่ในออฟฟิศอยู่ปะคะเนี่ย
ยังอยู่ในออฟฟิศอยู่ค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าน้องจะต้องเล่นแบบว่า comedy มากขึ้นด้วยมี energy เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ เรายิมไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่ในชีวิตจริง
บ้า ใครไม่มี
นี่คือฟิตมาแล้ว
ฟิตมาแล้วค่ะ
ฟิตแล้วฮะ
ดูจากหน้าอกได้
และหัวใจ
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
ฮะ อุ้ยดังมากเลยนะผมขำเลยนะ
และอย่างในฝั่งของทางอนนท์เนี่ยค่ะสองคนเนี่ยเออจะต้องมีอะไรที่ต้องปรับมากขึ้นไหมคะ
ก็จริงๆก็รักกันแล้วครับ แค่นั้นนะครับ
ไม่ไม่ปรับ
ปรับปรับปรับเหรอ
ความหวาน
ตอบตรงคำคำถาม
ก็
เหมือนเดิม
จริง ๆ ก็ปรับเหรอครับก็น่าจะเป็นการที่เราสองคนโตขึ้นครับผมแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นครับผมก็คงเหมือนกับไม่ต้องแอบแล้ว
อืม
เป็นคนเปิดเผยครับ
ก็ถือว่าเป็นคู่ที่คลั่งรักกันมากขึ้น
อันนี้พูดกับเรื่องบีบเอ
เออบีบเรื่องว่าครั้งที่เราเป็นแมวไฟ ครั้งนี้ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะ advance ขึ้นไปขนาดไหน
เป็นแมวน้ำต่อไป
แมวน้
ไม่ใช่ครับผม
advance เป็นแนวน้ำ
ใช่
แล้วอย่างเลโอต่ายนะคะพอกลับมาเนี่ยน้องต้องไปแบบต้องไปเรียนรู้อะไรตรงนี้มากขึ้นไหมคะถึงจะสนิทกันก็เถอะอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ เหมือนได้เจอเจอกับบ้านดูมันดีอยู่แล้วด้วยสองคนนี้อะไรเงี้ยเรื่องความสนิทก็ไม่ได้เป็นปัญหา แต่ก็จะมี character ที่โตขึ้น แล้วก็จริง ๆ แล้วมีร่างโคลนนิ่งอ่ายังไงครับคุณต่ายคุณเลโอ
ครับผมยังไงดีพี่ไต่ร่างโคลนของเรา
ก็ ร่างโคลนเหรอ ถ้าถ้าให้ถ้าให้เปรียบตัวละครกัสนะครับ
อืม
ก็รูปร่างภายนอกก็จะเหมือนเอื้อครับผม
อืม
แต่ภายในเราจะเป็นคิงครับผม
อืม
ส่วนของโอสลับกัน ภายนอกเป็นคิง ภายในเป็นเอื้อครับ
อืม
สนุกนะมันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันก็จะอะไรสักอย่างต้องรอติดตามครับ
อืม
อันนี้คืออะไรสืบทายาทเหรอคะหรือว่ายังไง
เป็นลูกหลานเป็นลูกหลาน
ใครตะขาบ
ใครใช่ทายาทอสูร
ทายาทได้มา
ทายาทอสูร
ตอนนี้คือได้เข้าแบบว่าร่วมกันหรือยังคะหรือว่ากำลังอยู่ใน status อะไรคะเนี่ย
จริง ๆ ตอนนี้ก็แบบว่ากำลังอยู่ใน process ที่แบบว่าก็มีการแบบ read through บทครับผมแล้วก็มีการแบบถามน้องศึกษากันเองแบบว่าเหมือนน้องก็ถามว่าเออตัวละครของเอื้อเป็นยังไงตัวละครของคิงเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราก็เราก็ถามน้องเหมือนกันว่าแบบเออแล้วตัวละครของน้องเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่แบบว่าเราจะได้รู้สึกเหมือนกับเราเพิ่งจะได้มาเจอกันจริง ๆ อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
อย่างของพี่วินมีตรงส่วนไหนที่น้องๆยังแบบว่าเฮ้ยต้องอีกนิดนึงไหมคะก่อนจะเปิดกล้อง
จริง ๆ แล้วสำหรับ
มีใครบ้างสบตา
สำหรับหนูหนูว่าทุกคนค่อนข้างพร้อมนะคะ ใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับ
เราเล่นเลย
ใช่
อ่ะอย่างหลักตัวละครหลักก่อนค่ะพร้อมแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่จะเปิดกล้อง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
พี่โมหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ เขาตื่นเต้นตลอดเวลาว่าเฮ้ยอยากออกกองแล้วอยากออกกองแล้วอะไรอย่าง
จริงวันเนี้ยผมนอนไม่หลับเลยเมื่อคืน
เพราะว่า
ตื่นเต้น
แกตะโกนทำไม
พี่เจดไงพี่เจดพี่เจด
คือนอนไม่หลับพยายามนอนหลับแล้วแล้วก็เพิ่งมาหลับตอนอีกทีตอนกี่โมงไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าตื่นสายแต่มาตรงเวลานะฮะแต่มาตรงเวลา
วันนี้ก็อัดกาแฟไปแล้วสองแก้วก่อนก่อนทำสามแล้ว
สามแล้วสามเลย
โอเค
บ่ายสองเลยนะสามแล้วเหรอ
สามแก้ว
แล้วว่าวันนี้พี่ชีวินจะให้ถ่ายกันถึงกี่โมงคะเนี่ย
อ๋อบ่ายสองโมงครึ่งก็เลิกเลยค่ะล้อเล่น
เนี่ยสัมภาษณ์เสร็จ
อ่ะแล้วน้องปากปาร์คเนาะยังไงบ้าง
ครับ อ๋อ พี่มงคลเหรอครับ ก็โตขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ตั้งใจทำงานมากขึ้น
หล่อขึ้นด้วย
หล่อขึ้นด้วยหล่อขึ้นด้วย
จะ
เออ
สมจริงกับชีวิตจริงไง
อืม
ตั้งใจทำงาน
มงขึ้น
อย่าหัวเราะแบบนั้น
อย่างน้องไม้น้องไม้แบบว่าอย่าเล่นกับอานนท์โผล่มาแวบหนึ่ง
เดียวฮะ
เออก็เตรียมตัวเซอร์ไพรส์กับ character น้องไม้ได้เลย
อืมแบบแปลงร่างเหรอฮะ
เออ
เนาะ
เงียบทั้งสื่อเลย
เงียบทั้งสื่อ
ยังไงบ้างพี่ไม้
ครับผมน้องไม้ก็จะเป็นคนที่อบอุ่นครับคอย take care ช่วยเหลืองานคนอื่น แต่เราจะช่วยเหลือแบบเป็นพิเศษกับพี่เจตครับผม
อืม
แล้วก็จะสนิทกันมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีแบบ พัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าไปในทิศทางไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผม
ค่ะ
ด้วยความสองคนนี้ก็สนิทกันมากอะมันต้องมีอะไรที่แบบเพิ่มอีกไหมคะสำหรับเคมีในเรื่องนี้
เออจริงๆเราเคมีสองคนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าได้อยู่แล้วทุกคู่ได้อยู่แล้วในเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็คือแค่จัดวางให้เป็น character เพิ่มลดนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้เข้ากับ character ในเรื่อง
เราจะเปิดกล้องแล้วเรา plan เป็นยังไงบ้างคะจะแบบได้ดูอะไรยังไง
ไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยอ่ะ
อยากทุกคนอยากรู้ค่ะ
อยากรู้เออไม่เออเอางี้ดีกว่า เราจะไม่บอกว่าเมื่อไหร่ แต่คิแต่เราจะพูดเลยว่าเร็วๆนี้แน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวคนเอาคลิปตัดไป
ปีนี้ไหมคะปีนี้
อยู่แล้ว แน่นอนแน่นอนปีนี้แน่นอนเจอกันแน่นอนพี่เจตคนกลาง มากลางให้พวกคุณได้ดูแน่นอนอ่า
คำคม
คำคม
เตรียมเป็นแฮชแท็กเลย
ถ้าเกิดสมมุติว่าจะ cap ไปใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะ
อ่ะฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆรอติดตามค่ะใกล้
เอาน้องๆดีกว่า
ครับ ก็พี่เจตคนกลางมาแล้วนะครับ ก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามผลงานพี่เจตคนกลางด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก support พี่เจตคนกลางเดี๋ยว ถ้าเกิดมีบวงสรวงตอนไหนเนี่ยพวกเราจะแจ้งทาง official นะฮะแล้วก็ขอให้ทางสื่อแล้วก็ทางแฟนคลับทุกคนมาเจอกันให้กำลังใจที่บวงสรวงนะครับ
พี่น้องฝากหน่อยค่ะ ขอได้ยินเสียงหน่อยอ่ะฝากค่ะ
ครับผม
ครับผม
อ๋อไม่ได้พูดเลยใช่ไหมฮะครับผมยังไงก็ฝากทีมงานพวกเราทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากชาวออฟฟิศนะครับก็วิเจตคนกลางเราตั้งใจทำเต็มที่แน่นอนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะรอติดตามนะครับผมแล้วก็รสชาติสนุกเพิ่มขึ้นเมื่อกี้แอบฟังนะฮะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับเป็น comedy นะครับผมฝากกันด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ